สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 16:13 น.ม็อบคณะราษฎรทยอยรวมตัวถนนอักษะเจ้าหน้าที่เข้มรักษาความปลอดภัย 16:27 น.ยุทธพงศ์เพื่อไทยโต้สามารถราชพลสิทธิ์เปรียบเทียบราคา BTS สายสีเขียวกับ MRT สายสีน้ำเงินโดยต้องไม่มีต้นทุนค่าก่อสร้างแนะครม.ทำตามนโยบายลดภาระค่าครองชีพประชาชน 16:45 น.ไฟไหม้สายสื่อสารหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยทำถนนเพชรบุรีตัดใหม่ติดแน่นทั้งขาเข้าและขาออก ล่าสุด 16:52 น.กระทรวงสาธารณสุขแนะประชาชนติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ปรับกิจกรรมการดำเนินชีวิต สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup